หอไตรกลางน้ำเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะเป็นอาคารไม้ทรงไทยครับ ขนาด 5.64 เมตร ยาวประมาณ 10.75 เมตรนะครับ สร้างอยู่กลางสระน้ำ แล้วหลังคานะครับก็จะเป็นเครื่องไม้ทรงจั่วเนี่ยครับเป็นหลังคา2ชั้น ด้านหน้าก็จะเป็นมีชายคาปีกนกช่อฟ้าใบละกาหางหงส์นะตีปิดด้วยไม้กระดานทาสีแดง ฝาไม้ของหอไตรเป็นฝาปะกล พบร่องรอยว่าเดิมเคยมีการเขียนลายรดน้ำเป็นลายดอกไม้ร่วง และลายเครือเถา มีประตูทางเข้าเฉพาะด้านหน้า ด้านข้างมีหน้าต่างด้านละ2บาน เสาของหอไตรเป็นเสาไม้กลม 20 ต้น เป็นหอไม้ทรงไทยเก่าแก่ ตั้งแต่สมัยอยุธยา เดิมใช้เป็นพื้นที่เก็บพระไตรปิฎก ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่2ครั้งด้วยกัน และทางกรมศิลปากร ก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ในปีพุทธศักราช 2550 เสร็จเมื่อเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2552 นั่นเอง เจดีย์กลางน้ำนะครับ ก็จะเป็นเจดีย์รูปทรงระฆัง มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.6 เมตร ความสูง 7 เมตร บริเวณยอดเสาของกำแพงแก้ว ก็จะเป็นรูปเจดีย์ขนาดเล็ก องค์เจดีย์จะมีฐานเขียงแปดเหลี่ยมรองรับฐานสิงห์ซ้อนกันเป็น2ชุด ถัดขึ้นไปเป็นลูกแก้วซ้อนกัน 7 ชั้น องค์ระฆังเป็นทรงกลมขนาดเล็ก ส่วนยอดเป็นบัลลังก์รูปสี่เหลี่ยม มีเสาหารรองรับมาลัยเถาปล้องไฉน เจดีย์กลางน้ำของวัดพลับบางกะจะ เมื่อเรามองทอดเงาเข้าไปในน้ำนะครับ ก็จะมองเห็นความสง่างามสวยงามมากๆเลยครับ และจุดใกล้กันกับเจดีย์กลางน้ำนะครับ ก็จะเป็นวิหารไม้ ก็จะเป็นอาคารไม้ครับ มีอายุประมาณ 200 ปี สร้างตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ภายในวิหารไม้เนี่ยนะครับ ก็จะมีการประดิษฐานพระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกกิริยา หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าปางทรมาน นับว่าเป็นสิ่งที่หาชมได้ยาก โดยทางกรมศิลปากรได้บูรณะปฏิสังขรณ์เมื่อเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2546 บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดพลับบางกะจะตามตำนานเล่าว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงตั้งทัพที่วัดพลับแห่งนี้ และนำน้ำในบ่อมาทำน้ำพระพุทธมนต์ประพรมทหารก่อนที่จะเข้าตีเมืองจันทบูรณ์จนได้รับชัยชนะ ชาวบ้านจึงนับถือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่โบราณ ตรงนี้บริเวณจุดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับของวัดพลับบางกะจะ ใครที่มาตักน้ำเอาไปประพรมนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับ ทำสิ่งใดก็ลุล่วงไปด้วยดี ตรงอนุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ตรงนี้แต่ก่อนนี้เป็นสถานที่ที่เรียกว่ากุแตกเนาะ
ครับ
บริเวณใต้นี้เลยนะ
เนี่ย
อ๋อบริเวณนี้เลย บริเวณพื้นตรงนี้
โต๊ะพี่
แต่ก่อนเป็นสถานที่ที่กุแตก ที่วัดพลับบางกะจะนะครับ แล้วก็ข้างในมีพระยอดธง ตามตำนานที่เขาเล่าขานกันมานะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณพระปางนะครับ ที่หลังจากกุแตกบริเวณเมื่อกี้ นะครับ ก็ นำพระยอดธงที่เจอเนี่ยขุดพบเนี่ยนำมาไว้ที่ตรงนี้นะครับ พระปาง